สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการ track ภาพวิดีโอของเรานะครับให้เคลื่อนตามวัตถุนะครับอาจจะเน้นหลักๆไปที่ตัวหัวเราะนะครับให้มันเคลื่อนตามแบบตามหัวเราหรืออาจจะตามหัวคนที่แบบกำลังหัวเราะอยู่อะไรเงี้ยหัวของคนเราเนี่ยเวลาหัวเราะนะครับก็อาจจะโยกไปโยกมานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอาตัวเลข5ที่เป็นไฟล์หัวเราะเนี่ยมาเคลื่อนตามหัวของคนเรานะครับที่กำลังหัวเราะเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับให้เป็นเหมือนแบบ track ตามหัวเรานะวิธีการทำในคลิปนี้นะครับก็จะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับหลังจากที่ผมปล่อยคลิปขายไฟล์หัวเราะไปคลิปหนึ่งนะครับแล้วผมทำให้ตัวหัวเราะเนี่ยเคลื่อนตามหัวของคนในคลิปนะแล้วก็มีเพื่อนๆส่งข้อความมาถามกันเยอะมากๆเลยครับว่าเราจะทำไงให้ตัวเลข5เนี่ยมันเคลื่อนตามแบบเวลาคนหัวเราะเนี่ยก็จะโยกไปโยกมานะครับเราจะทำไงให้ตัวเลข5เนี่ยเคลื่อนตามนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีทำกันเลยครับมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับเดี๋ยวผมจะหาสักช่วงหนึ่งก่อนละกัน เป็นคลิปของน้องๆแบ็คพิงแล้วกันนะเอาช่วงไหนดีเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมหาสักช่วงหนึ่งก่อนนะช่วงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมเอาช่วงนี้เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงดูก่อน ประมาณนี้ช่วงนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นช่วงนี้เลยเอาช่วงที่กำลังเริ่มหัวเราะอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาให้ตัวเลข5เนี่ยมาอยู่บนหัวของน้องลิซ่าแล้วกันนะก่อนอื่นครับก็คือให้เพื่อนๆไปทำไฟล์เลข5มาก่อนนะคือเพื่อนๆจะทำเองก็ได้นะทำเองแบบเป็นทำเป็นเลข5อย่างเงี้ยแล้วก็ export ออกไปนะผมก็มีเลข5อย่างนี้มาเป็นสำเร็จรูปของผมนะผมก็จะเอามาเป็นตัวอย่างให้นะเลข5มันก็จะดิ้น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 เด้งเด้งเด้งดุกดิกดุกดิกอย่างนี้นะเป็นเลข5อย่างนี้ของผมจริงๆผมมีเป็นตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละ ที่ผมทำขายเนี่ยแหละผมก็อยากจะแนะนำไว้นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมลากลงมาให้ดูก่อนอันนี้คือตัวที่ผมทำขายนะก็คือลากลงมาเนี่ยมันก็จะสามารถปรับแก้ไขสี เงาฟอนต์ขอบต่างๆเนี่ยสามารถแก้ไขได้หมดนะก็อันนี้คือที่แก้ไขได้แล้วก็ผมก็แก้ไขออกมาแล้วผมก็ Export ออกมาเป็นไฟล์นี้เพื่อที่ผมจะเอาไอ้ไฟล์นี้เนี่ยแหละมาทำเป็นคลิปสอนคลิปนี้จะได้แบบใช้ง่ายๆนะก็เดี๋ยวผมจะลบเทมเพลตนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะก็ลบไปก่อนก็มาที่วิธีการ track แล้วกันนะก็คือก่อนอื่นเราต้องมีไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะก็คือไอ้ไฟล์เลข5เนี่ยให้มันเป็นอยู่ในตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันอย่างนี้นะแล้วก็ผมจะหาช่วงสมมุติผมจะเอาช่วงนี้เลยแล้วกันนะแล้วเราก็เอาไฟล์เลข5เนี่ยมาวางด้านบนอย่างนี้แล้วเราก็ทำการย่อลงไปนะผมก็จะทำการย่อมาที่ Effect Control ครับแล้วก็ย่อลงไปถ้าเกิดของใครใหญ่เกินเนี่ยก็ย่อไปอย่างนี้นะย่อตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็กดที่ตัว motion นะครับ แล้วก็ลากไฟล์มาวางด้านบนอย่างนี้ ใช่ไหม พอวางอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่เฟรมแรกใช่ไหม เราก็มาที่ Effect Control ตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ขยายตรงนี้เข้ามานะ แล้วเรากด Toggle Animation ของ Position นะในตำแหน่งเส้น Playhead นี้ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ ก็คือให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่ของผมเนี่ย อย่างไฟล์ template ของผมตัวนี้เนี่ย มันจะมี transition เด้งขึ้นมา ผมเลยไม่ได้ให้เพื่อนๆเริ่มที่เฟรมแรกนะ เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มที่เฟรมแรกเนี่ย เราจะมองไม่เห็นภาพนะ เพราะว่าตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันมี transition เด้งขึ้นมาอย่างนี้ ผมก็เลยให้เริ่มตรงที่เราเห็นภาพเต็มแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปอย่างนี้ใช่ไหม เราย้อนกลับไปซ้ายมือก่อน ย้อนไปจุดเริ่มก่อน แล้วเรากดที่ตัว motion นะ แล้วให้เพื่อนๆเอาเมาส์มาไว้ที่ตรงจอ preview ตรงนี้เนี่ย แล้วจับลากได้เลยนะ จับลากให้ตรงแบบในตำแหน่งเดิมๆตลอดอะอย่างเช่นเดี๋ยวผม Zoom เข้าไปให้ดูนะ ในตำแหน่งเดิมๆหมายความว่าเราพยายามจำจุด สมมุติเรายึดจุดเนี้ย จุดสีขาวตรงเนี้ยให้อยู่กลางของหัวของน้องลิซ่าเนี่ย เราจะให้อยู่กลางหัวของคนเราเนี่ย เราก็จะยึดไอ้จุดเนี้ยให้อยู่ตรงตำแหน่งนี้ตลอดเวลานะ อันนี้คือหลักของผมที่ผมใช้เป็นวิธีทำของผมนะ พอเราเลื่อนออกมาแล้วเราลากแล้วเนี่ย มันก็จะสร้างจุด keyframe ให้เราใหม่ แล้วเราก็เลื่อนกลับไป แล้วเราก็ พยายามเลื่อนให้จุดสีขาวเนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย เราจะยึดจุดนี้เนี่ยให้อยู่ตรงกลางหัวของคนเราที่เราทำนะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่เฟรมแรก แล้วเราก็เลื่อนอีกประมาณนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลื่อนออกไปในขวามือบ้าง ขวามือ ปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนจับเลื่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ เอาจุดสีขาวเนี่ยไว้ที่ตำแหน่งเดิมๆของหัวเรา ให้พยายามทำให้มันตำแหน่งเดิมๆให้ได้นะ แล้วก็เอาเมาส์มาไว้ที่จอ preview ตรงนี้เนี่ยแหละ แล้ววิธีง่ายๆเลยนะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์เนี่ย เลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์ เลื่อนสัก 2-3 ทีก็ได้นะ เลื่อนลงนะ มันก็จะไปข้างหน้า 2-3 เฟรมนะ เลื่อนลงอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์ให้ดูนะ 1 2 อย่างเงี้ย เราเลื่อนลูกกลิ้งแล้ว ไอ้เส้น playhead เนี่ยมันก็จะเลื่อนตามใช่ไหม แล้วเราก็จับตรงนี้ลากวางได้เลยนะ อย่างนี้ อันนี้คือถ้าเกิดเราทำคล่องๆแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเร็วมาก เพราะว่าอันนี้คือผมทำให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวผมทำแบบเร็วๆให้ดูแล้วกัน ถ้าเกิดยังมีเวลานะ เราก็เลื่อนไป2ที เลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์2 2 3ทีก็ได้นะ 1 2 อย่างเงี้ย เราจับเลื่อนไปอย่างงี้เลย จับเลื่อนไปอย่างงี้ จับเลื่อน อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดหน้าคนเนี่ยหันไปนู่นหันไปนี่หรืออะไรเงี้ยเราหาตำแหน่งไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามหาตำแหน่งให้เหมาะสมเอาก็แค่นั้นเอง อย่างเงี้ยตำแหน่งที่เหมาะสม ผมก็จะพยายามวางไว้ในตำแหน่งกลางๆหัวพอดี วิธีนี้ก็ เป็นที่นิยมกันเยอะมากๆสำหรับยูทูบเบอร์นะ พอหมดภาพแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนแค่นี้เนี่ยแหละแล้วเราก็ย้อนกลับไปแล้วเราก็ตัดตัวนี้ออกตัดตัวเลข5ของเราออกแล้วก็ลบด้านหลังออกเราลองมาเล่นดูนะเดี๋ยวผมกดฟิตตรงนี้ก่อน ลองเล่นดูนะ นี่ครับ นี่ไง คือจริงๆเนี่ยมันเลื่อนไม่เยอะเลยเนี่ยมันแค่ไม่กี่จุดเองเนี่ยเลื่อนไม่กี่ทีเนี่ยแต่คือ มันจะเป็นแบบ เป็นอะไรที่มันดูดีมากอ่ะ นี่ครับ ถ้าเกิดเราไม่เลื่อนเลยเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเราได้ไฟล์มาวางเนี่ยแล้วเราไม่เลื่อนตามเนี่ยสมมุติไฟล์นี้ผมปิดไฟล์นี้ไปก่อน ไฟล์ที่ผมแท็กเมื่อกี้แล้วอันเนี้ยเราไปวางเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เลื่อนตามเนี่ย มันก็จะดูแบบดูไม่สวยงามสมมุติอันเนี้ยผมวางไปใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราไม่เลื่อนตาม มันจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่เลื่อนตามเนี่ยมันก็จะเป็นเลข5อยู่กับที่ของมันอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สวยงามใช่ไหมแต่พอเราผมเปิดตัวที่ผมทำพอเราเลื่อนตามเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยครับ มันจะทำให้ภาพของเรามันดูดีแบบดูล้ำไปอีกอ่ะ มันจะไม่ได้แบบ เป็นคลิปปกติเนี่ยทั้งที่เราเลื่อนแค่นิดเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นว่าผมไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยเราแค่เลื่อนนิดเดียวเอง นี่ครับ หรือจะมีอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผม เมื่อกี้ผมไม่ได้ export มาไว้เดี๋ยวผมเอาเทมเพลตที่ผมขายเลยเนี่ยแหละมาทำให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะก็จะได้ไม่ต้อง export ใหม่สมมุติไอ้ตัวเนี้ยเทมเพลตของผมเนี่ยผมมีผมย่อลงไปก่อนผมลดขนาดไปก่อนนะ แล้วก็ ผมจะเปลี่ยนสีแบบเร็วๆแล้วกันนะ อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรแล้วใช่ไหมแล้วก็สมมุติเนี่ยไฟล์เทมเพลตอันนี้ของผมเนี่ยมันมีตำแหน่งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะเลื่อนตำแหน่งนี้แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นทิศทางนั่นแหละเดี๋ยวผมหาช่วงหัวเราะก่อนแล้วกันจะได้รู้ว่าเป็นทิศทางซ้ายหรือทิศทางขวาจังหวะนี้แล้วกันอันนี้คือจังหวะสมมุติแล้วกันนะผมจะทำให้เลข5เนี่ยขึ้นไปด้านอย่างนี้ ให้เหมือนกับแบบเป็นคนหัวเราะออกมาจากปากอะไรอย่างนี้นะ ลองเล่นดูก่อน จะเป็นจังหวะอย่างนี้ใช่ไหมเลข5ผมก็จะทำให้เลข5เนี่ยมันเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ลดขนาดลงไปแล้วผมก็จะหมุนในส่วนตรงนี้ แล้วก็มาที่เฟรมแรกของตรงจังหวะหัวเราะนะเราเอาไฟล์หัวเราะของเราเนี่ยมาวาง ผมก็จะเอาให้หัวเราะนี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็คือมาที่ position กด toggle animation ในตำแหน่งที่เลข 5 ขึ้นสุดแล้ว แล้วเราก็ย้อนกลับ แต่ถ้าเกิดของใครเนี่ย ตรงข้างหน้าสุดเนี่ยทำมาแล้วเนี่ย ข้างหน้าไม่ได้มี transition นะ เป็นแบบเลข 5 ขึ้นมาเลยอะ่ะ ไม่ได้มี transition ขึ้นมาอย่างผมเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่เฟรมแรกเลยก็ได้นะ แต่ของผมเนี่ย ถ้าเกิดเริ่มเฟรมแรกเนี่ย ยังไม่เห็นภาพนะ เพราะว่ามันเป็น transition เข้ามาอย่างนี้ ผมก็เลยต้องเริ่มตรงนี้นะ พอผมเริ่มตำแหน่งนี้เสร็จเนี่ย ผมก็จะย้อนกลับ แล้วผมก็กดที่ตัว motion นะ แล้วผมก็จะเลื่อนตามไปอย่างนี้ ผมก็จะเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม เลื่อนไปตั้งแต่เฟรมแรกเลย ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ลงไปอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือเราจะยึดให้ตัวเลข5เนี่ยห่างจากแก้มของน้องคนนี้เนี่ยประมาณนี้ไปเรื่อยๆ ก็อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ เราก็จะเลื่อน เนี่ยเลื่อนไม่เยอะหรอก แล้วแต่ว่าเราจะยึดจากอะไร อย่างของผมเนี่ย ถ้าเกิดผมวางแล้วตำแหน่งได้ประมาณนี้เนี่ย ผมก็จะยึดจากตัวเลข5ซ้ายสุดเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยกับระยะห่างของตรงใบหน้าของน้องคนนี้เนี่ย ให้ระยะห่างเนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการทำของผม แต่สำหรับบางคนเนี่ย สมมุติอาจจะเห็นจุดขาวๆตรงนี้เนี่ย อาจจะอยู่ใต้จมูกเนี่ย เราก็อาจจะยึดตำแหน่งนี้เนี่ยให้อยู่ใต้จมูกตลอดก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะยึดจากตรงไหน แต่ผมเนี่ยผมมองเห็นตรงนี้มันง่ายดี ผมก็เลยจะเลื่อนไปแล้วผมก็จะเลื่อนให้ตัวเลข5เนี่ยห่างกับแก้มของคนนี้ประมาณเท่านี้ แค่นี้เราก็เสร็จละ เราก็ย้อนกลับไป ปึ๊บปึ๊บ ตัดตรงนี้ออก ลบออก แล้วเราลองเพลย์ดู นี่ครับ แค่นี้เองนี่ครับ ได้เหมือนกัน ไอตัวเทมเพลตที่ผมทำขายเนี่ยแหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเลื่อนตามเนี่ยไปในระยะเวลาที่ห่างเท่าๆกันเนี่ย แล้วมันก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมว่ามันเลื่อนตาม มันก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าการหัวเราะจริงๆเนี่ย คนเราหัวเราะเนี่ยวิหนึ่ง2วิไม่เกินหรอก วิ2วิเนี่ยเราเลื่อนไม่กี่ทีหรอก เราก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็จริงๆไอตัวที่ผมทำขายเนี่ย มันก็สามารถปรับไอตัวความสั่นความอะไรได้อีกนะ เนี่ยครับ เพื่อนๆลองดูนะ ลองดูลองปรับได้ ถ้าเกิดใครสนใจก็คือสามารถสั่งได้ที่ผมเนี่ยแหละ แต่คือเพื่อนๆจะทำเองก็ได้นะ ก็คือไปทำให้ตัวเลข5นี้เนี่ยอยู่ในไฟล์เดียวกัน แล้วเราก็จับแท็กนั่นเองนะ เดี๋ยวผมเปิดตัวที่ผมเป็นคลิปที่ผมทำไว้แล้ว แล้วที่ผมทำขายนั่นแหละ เดี๋ยวผมก๊อปมาไว้ในโปรเจกต์นี้ ก็คือคลิปนี้เนี่ยแหละ ที่ผมเป็นคลิปทำขายนะ แล้วผมก็แท็กมาแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม อย่างคนนี้อยู่เฉยๆเนี่ยเลข5ก็จะอยู่เฉยๆตามก็ไม่ต้อง track อะไรเยอะนะแต่ 2คนนี้เนี่ยน้องเจนนี่กับน้องจีซูเนี่ยน่าจะน้องจีซูใช่ไหมสองคนนี้เนี่ยมีการโยกหัวผมก็ทำให้เลข5เนี่ยเคลื่อนตามทั้ง2คนถ้าเกิดมีหลายๆคนอย่างในภาพนี้เนี่ยเราก็แค่จับซ้อนขึ้นไปแล้วเราทำทีละคนนะสมมุติมีหลายคนก็ช่างผมปิดไปก่อนสมมุติมีหลายคนเนี่ยเราก็ทำอันนี้เสร็จก่อนนะพอเราทำอันนี้เสร็จก่อนเนี่ยเราก็ไปจับไฟล์เลข5มาวางเป็นไฟล์ใหม่นะเพราะว่าเราจะก๊อปจากไฟล์เดิมไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราก๊อปจากไฟล์เดิมเนี่ยมันจะมี keyframe อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องมานั่งลบ keyframe มาลบตำแหน่งใหม่อะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็คือแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากจะก๊อปก็คือต้องไปนั่งลบ keyframe ออกก่อนแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากลบ keyframe อะไรเงี้ยก็คือลากอีกตัวหนึ่งมาอย่างของผมสมมุติลากตัวนี้ลงมาก็ลากมาที่ไทม์ไลน์แล้วเราก็ย่อมันแล้วเราค่อยเลื่อนตามแค่นั้นเองนะอย่างเงี้ยเราย่อแล้วเราก็มาวางอย่างน้องคนนี้ หรือจะเป็นคนนี้ที่เป็นแบบความเคลื่อนไหวหน่อยผมก็จะเคลื่อนตามอย่างนี้สมมุติอย่างเงี้ย เราจะเคลื่อนตามเราก็วางไปอย่างนี้แล้วเราก็ทำอย่างที่ผมทำอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยแหละอันนี้ก็คือสำหรับมีหลายๆคนนะแล้วเราก็ลากลงมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ เห็นไหม นี่ครับ2อันอันนี้ก็เปิดอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ track อะไรเห็นไหม เนี่ยครับอันนี้คืออีกอันหนึ่งที่ผม track อย่างที่2ให้เพื่อนๆดูนะ นี่ครับที่เป็นการ track แบบข้างๆอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือผมก็จับ track มาแล้วนี่เห็นไหมมี keyframe กดเข้ามาก็มี keyframe ทุกตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้กดเข้ามาก็มี keyframe อย่างที่ผมทำ นั่นเอง สำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะได้ลองเอาเทคนิคดีๆเนี่ยไปลองใช้กันครับการ track การอะไรเงี้ยเราอาจจะไป track กับอย่างอื่นก็ได้นะจริงๆเอาไป track อย่างอื่นเอาไป track เราทำเซนเซอร์ทำอะไรเงี้ยก็สามารถทำ track แบบนี้ได้เหมือนกันนะจริงๆเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับที่ผมสอนในคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยหรือคนอื่นที่สอนเนี่ยบางคนยังจับเลื่อนที่ตัวเลขในแถบ Effect Control อยู่เลยนะอันนั้นจะเป็นวิธีที่ลำบากกว่ามากๆเพราะว่าเราจะต้องมานั่งเลื่อนเส้น playhead มานั่งเลื่อนตำแหน่งอย่างนั้นนะมันจะลำบากแต่วิธีที่ผมสอนในคลิปนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ advance อ่ะหรืออีกขั้นหนึ่งอ่ะของระดับโปรอ่ะเขาทำกันนะก็คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดเวลาค่อนข้างมากนะครับสำหรับวิธีการเคลื่อนติดตามวัตถุอะไรแบบนี้นะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้สอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ